มาท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน map Don't Stop Obby นะท่านผู้ชมซึ่งเป็น map Obby map กระโดดที่ห้ามหยุดนะ ถ้าเราหยุดเราจะไม่รอดเลยนะท่านผู้ชมนะซึ่งอันนี้เป็น EP 2นะท่านผู้ชมซึ่งบอกเลยว่าด่านมันยากกว่าเดิมมากเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผมจะเล่นผ่านสักกี่ด่านกันเชียว <laughs> ให้มันยากจริงๆนะเว้ยโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาซ่ากันอีกแล้วท่านผู้ชมกับ map ห้ามหยุดด่านที่64ต่อจาก part ที่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันมาถึงมันให้ผมเดี๋ยว ไม่ให้ผมกระโดดอะไรเนี่ยใจเย็นเราหยุดได้นะจุด checkpoint โอ้โหอันนี้เลย กระโดดได้แต่ห้ามหยุด oh my god โอ้แต่ละด่านเอามาให้ผมเล่นแนวไหนวะเนี่ย ต่อเนื่องนะผู้ชมทุกอย่างต่อเนื่องห้ามหยุดนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เรี <laughs> ยบร้อย เดี๋ยวผมต้องไปนะเอ้า ผมต้องไปด้านนี้หรือเปล่านะผู้ชม อย่างน้อยมันก็จะมาชนเราโอ้โห3 รอบแล้ว มันยากแค่ไหนกันวะ มันยากแค่ไหนกันผ่านมาแล้วอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ไม่ฉันจะโดนไฟไหม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโดดได้ทีละอันละทีนี่หว่านะผู้ชมมันจะจมเห็นไหม เนี่ยเราต้องรีบโดดกลับแบบนี้โอ้ my god ใจเย็นๆนะ ด่านที่68ไม่รู้จะเล่นถึงกี่โซนตอนนี้เราอยู่โซนสีส้มนะท่านผู้ชม โอ้ไม่เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเหวี่ยงโดนเราตอนไหนเนี่ยท่านผู้ชมไม่มันยากเหลือเกิน อู้เฮ้ยไม่โดน เราจะไปแบบลูกผู้ชายท่านผู้ชมนี่ไปแบบลูกผู้ชายผ่าน <laughs> โอ้ checkpoint แป๊บนึง จะขาดเอาอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยว ใจเย็นๆมันคืออะไรก่อนอ๋อมันจะกระโดด อ้าว กระโดดไป อันนี้คืออะไร กระโดดไป โอ้โห อันนี้อะไรอีกเนี่ยโอ้ my god ใจเย็นๆ เอาตกไม่ท่านผู้ชมไม่ต้องรอดต้องรอด เฮ้ยรอดเฉยโอ้โหอันนี้ โอ้ ย อันสุดท้าย บานแล้วอันนี้กระโดดนั่นแน่ฉันรู้ห้ามโดนอันเหลืองนะ ถ้าโดนอันเหลืองน่าจะเรียบร้อยโอเค เอา อะไร ถึงโอ้โหเกือบตก อันนี้อะไรเนี่ย ห้ามโดนแม้แต่นิดเดียว รู้สึกว่าอันนี้มันจะลื่นๆนะท่านผู้ชม ผมรู้สึกได้ อาจจะมีพลังงานหลายอย่าง เฮ้ย โอ้โหโอ้โหจะผ่าน เฮ้ยเฮ้ยผ่านมาได้ เอ้ยฉันไปกลับไปหาแกหรอกนี่ฉันไปกลับไปหาแกหรอกอันนี้โอ้โหอันนี้ เป็นรางเลื่อนเวรกรรมแล้วก็มีขอบ ขนาดไม่มีขอบผมจะยังไม่รอดนะท่านผู้ชมตรงๆนะผมไม่อยากนึกภาพด่านสุดท้ายเลยท่านผู้ชมอันนี้เพิ่งอยู่โซนที่3นะ มันมีทั้งหมด9หรือ10โซนวะประมาณ8โซนหรือเปล่า8-9โซนอันแรกเราอันที่2อันที่3โอ้โหท่านผู้ชมทำไงดีอ่ะ โอ้ยอันนี้ได้ปะอ้าวทะลุ ฉันเหนื่อยและฉันท้อ <laughs> มันไม่เดินให้เลยอ่ะนี่ไงไปละไปละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่านโอเค อันนี้อะไรนี่อ้าวผมหยุดเมื่อกี้ <laughs> อ้าวอันนี้มันต้องทำไงอ่ะเข้าช่องนี้ไม่ได้เหรอ อ้าว หรือแสดงว่าต้องโดดไปทางนี้เหรอแสดงว่าช่องเข้าไม่ได้งี้เหรอ โอ้โหต้องโดดวนแบบนี้นะ อ้าว ผ่านละโอเค เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยกระจิตเดียวเฮ้ยจะเป็นอันโดดแบบอันเดียวด้วยท่านผู้ชม โดดได้รอบเดียวโอ้โหแล้วก็มานี่เลย <laughs> ผมก็ตกโดดทีเดียวมันหายเลยนะเห็นไหม อดอยาก อันนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ลื่นนะท่านผู้ชม จำไว้นะอันที่เป็น แบบเหมือนลาวามันลื่นอ้าว โอเคผมตายแต่ผมมาผ่านด่านนี้เฉย โอ้โหอันนี้ได้อยู่นะได้อยู่นะแยกเกือบยากแต่ก็ไม่ยาก โอ้โหอันข้างหน้าทั้งลื่นทั้งหลบอันนั้นอีกเหรอ แล้วก็โซ่เอามาทำไมเนี่ยน่าจะเอามาห้อยเฉยๆหรือเปล่าหรือเราสามารถปีนโซ่ได้เหรอ อันนี้มันลื่นนะท่านผู้ชม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินฉันหรอก โอเคโอเคอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือโอเคอ๋อ ประเด็นคือมันห้ามหยุดไง80แล้ว อันนี้ เฮ้ย แนวไหนวะเนี่ย <laughs> อันนี้ ผ่านแล้วอันนี้อะไรวะ มันคืออะไรอ้าวอันนี้มันน่าจะโดดใส่มันได้ทีเดียวนะท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้ น่ะมันจะหายเห็นไหม น่ะหาย หาย หาย อันนี้กระเด็นขึ้นมานี่แล้วก็ไปข้างหน้าตรงนี้ โอ้โห อันนี้มันจะมาตีผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่าน อันนี้อะไรนี่อันนี้ล้างเลื่อนไปข้างหน้าเหรอโอเค อ้าว เอาใหม่โอเค โอเคโอเค อันนี้อะไรเนี่ย โห มันชันมันชันนะผู้ชมมันชันอันนี้อะไร อย่าบอกนะไอ้นั่นพุ่งมา อุ้ย ใจเย็นๆหลบ เราต้องห้ามหยุดท่านผู้ชม เราต้องกระโดดตลอดเวลาถ้าหยุดมันจะไม่รอด เฮ้ยมันจะมาอีกหรือเปล่า โอเค มันยังไม่มาท่านผู้ชมมันยังไม่มา เฮ้ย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 อุ้ยเกิดไม่ทันเฮ้ยอันนี้จะทันหรือเปล่าเนี่ยมันระยะประชิดเลยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย รอดฮ่าฮ่าฮ่าผมจะตายโอ้ยผมเหนื่อยผมเหนื่อย โอ้กูจะรอดแต่ละด่านโอ้ มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ เอาใหม่ โอเคโอเคโอเคหรือเปล่า โอเคหรือเปล่าโอเคอันนี้อะไรอีกเนี่ยโอ้ยเป็นท่อนเลย เดี๋ยว โอ้ เต็มตัวเลย โอเค ขึ้นไปลูกพ่อโดดเข้านี่แล้วก็โดดอันนี้บันได อ้าว คือมันจะมีอันเหลืองๆหมดทุกอันเลยใช่ปะ อันนี้เป็นแสงไฟอะ เอา <laughs> เอาไหม โอเค อันนี้โดดทีเดียวนะ ห้ามหยุด กระโดดอยู่กับที่ก็ไม่ได้มันจะหล่น อันนี้อะไรวะนี่ อ๋ออันนี้ ข้างๆไต่ข้างโอ้หัวชน เอ้า คือผมหล่นลงมาผมไม่ได้หยุดนะเว้ยใจเย็นๆ อันนี้แนวไหนเนี่ยบันไดเล็กจังวะ โอเคท่านผู้ชมห้ามหยุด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  ห้ามหยุด ห้ามหยุดทีแบบนี้ไม่มีขอบนะผู้ชมเจออันมีขอบเฮ้ยผมถึงโซนสีเหลืองแล้ว อุ้ยโซนเหลืองโซนเหลืองเอ๊ะทำไมโซนนี้มันวิ่งเร็วกว่าเดิมวะ ใช่ป่ะ ดูดิจะรีบไปไหน <laughs> ผมจะทันไหมเนี่ยทำไมโซนนี้มันวิ่งเร็ว <laughs> โซนนี้มันวิ่งเร็วจังอ่ะ มันวิ่งเร็วเกินไป บังคับไม่อยู่นะเนี่ยความเคยชินที่เราคุ้นเคยมันหายไปไหนแล้วนะผู้ชมผมไม่ชินเลยเว้ย มันเร็วเกินไปว่ะ ประเด็นคือตรงนี้มันลื่นด้วยนะที่ผมเดินตกเนี่ยไม่ใช่เพราะเดินเร็วนะเว้ยมันลื่นนะเว้ยท่านผู้ชม ลด speed ได้ปะ นี่มันมีเครื่องหมายฟ้าผ่าโดยแสดงว่ามันเป็นความเร็วอะ ที่ผมต้องเดินเฉยๆเลยไม่ต้องกระโดดไม่ได้ว่ะโอเคท่านผู้ชมผมถึงนี่แล้วโอ้ไม่มันต้องกระโดดท่านผู้ชม เฮ้ย โอเคโอเคถึงแล้วถึงแล้วหรือยัง โหมันมีอันเรื่องเหลืองอีกนะเมื่อกี้อันนี้อะไรเนี่ย ไอ้ใจเย็นโอ้ด่าน95แล้ว ซ้าย โอ้โอ้โอ้ถึงแล้วอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้มันจะผลักเราแล้วเนี่ย ถ้าผมเดินประมาณนี้มันผลักได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะผลักมันจะผลักอย่าผลักฉันแต่ฉันตกเอง ก็ไม่ได้ทำเราแต่เราทำตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดเฉย เดี๋ยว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 เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยมันหยุดไม่ได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยว ชั้น3ชั้น4ขึ้นได้แล้ว ชั้น5ขึ้นได้แล้วท่านผู้ชม checkpoint เฮ้ยผม checkpoint ได้ <laughs> ต่อไปด่านอะไรเนี่ยโอ้ไม่โอ้โห โอ้โหอันเดียวผมยังไม่รอดอันนี้5อัน6อัน โอเค โอ้ย เออผ่านอันนี้ <laughs> จะรีบไปไหนวะ ดูดิ อันนั้นไม่ให้หยุดด้วยนะอันนั้นต้องโดดต่อไต่แล้วก็ต้องโดดต่ออีกบอกเลย โหเจ้าแม่สาวน้อยอ้าวผม <laughs> เธอก็ไม่รอดแล้วก็ไม่รอดเมื่อกี้ อันนี้แบบบันไดเฮ้ยผมเจอแล้วโอเค มาท่านผู้ชมมาเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับ Obby Don't Stop ห้ามหยุดของเราถึงด่านที่99นะผมไม่ผ่านโซนนี้ว่ะโซนที่4ว่ะ เดี๋ยวเขามาเล่นต่อหรือยังไงเขาว่ากันนะท่านผู้ชม กับ EP 2 ของเราโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมใครอยากเข้ามาเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย มาปวดหัวไปกับผม <laughs> โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย